ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การบริหารงานโดย นายสมพร หลงพิมาย ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบรบือ ภูมิใจนำเสนอผลิตภัณฑ์สินค้าพรีเมี่ยม การทอผ้าไหม กลุ่มทอผ้าไหมบ้านโคกล่าม ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ด้วยการสืบสานมรดกทางภูมิปัญญาด้านผ้าไหม การเลี้ยงหม่อน ที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น กระทั่งได้รับการรวมกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บ้านโคกล่าม เพื่อหารายได้เสริมจากช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนา การทอผ้าที่นี่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุดิบจากเส้นไหม ที่ชาวบ้านเลี้ยงหม่อนเอง ชักใยไหมเอง ความพิเศษของที่นี่คือเส้นไหมที่มีขนาดและสีที่สม่ำเสมอ มีความเงางามจากเนื้อของเส้นไหมตามธรรมชาติ และที่สำคัญเส้นไหมของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกล่าม ย้อมจากสีธรรมชาติ
อันกลุ่มเนี่ยจะเป็นรายได้เสริมเนาะค่ะ บ่แม่นรายได้หลักของชาวบ้านเฮา แต่รายได้หลักของเฮาก็สิเป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดา ปลูกฮั้วปลูกสวนค่ะ แต่ทีนี้พอมี กศน. เพิ่นเข้ามาให้ความรู้ว่าให้เฮ็ดอาชีพจักอาชีพหนึ่ง ให้กับกลุ่มเฮาเข้มแข็งขึ้นมาเรื่อยๆ เฮาก็เลยมองว่าพื้นฐานของแต่ละครอบครัวมีพื้นฐานทอผ้าอยู่แล้ว ก็เลยให้มารวมกลุ่มกัน ปรึกษากัน ประชาคมกัน จากที่หน่วยงาน กศน. เพิ่นมาประชาคมให้เฮาเนาะค่ะ ก็เลยมาตกลงกันว่าเฮาเฮ็ดกลุ่มทอผ้าไหมดีบ่ มัดหมี่ดีบ่ จั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยมาตั้งกลุ่มกัน ชื่อว่ากลุ่มดอกแก้ว อำเภอบรบือ กับหมู่บ้านโคกล่ามเนาะค่ะ
การถักทอด้วยความชำนาญ ประกอบกับการมัดหมี่ เน้นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น เช่น ลายดอกแก้ว ลายเอกลักษณ์ประจำอำเภอบรบือ และลายสร้อยดอกหมาก ลายเอกลักษณ์ประจำจังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบัน กลุ่มทอผ้าได้พัฒนาต่อยอดสินค้าจนเป็นที่ยอมรับและสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยมีช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านทางเพจ Facebook ผ้าไหมทอมือบ้านโคกล่าม อำเภอบรบือ และเพจ WOCC กศน. ตำบลบรบือ
กลุ่มอาจารย์คณะอาจารย์กศน.เข้ามาให้ความรู้ในการมัดหมี่ ในการให้ลาย ไม่ว่าจะเป็นลายดอกแก้ว ลายสร้อยดอกหมาก ความรู้นี้เฮาก็เกิดขึ้นโดยที่อาจารย์คณะกศน.อยู่เบื้องหลังในการสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นทอผ้าฝ้ายหรือทอผ้าไหม หรือเป็นสโลงหรือจะเป็นผ้าขาวม้าจังซี่นะคะ กลุ่มของเฮาเริ่มเข้มแข็งขึ้นมาเรื่อยๆ โดยใช้ระยะเวลาอันสั้นมากไม่ถึงปี ไม่ถึงปีเลย แล้วก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เยี่ยมยอดมากจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณหน่วยงานกศน.มากๆ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณสมาชิกของเราทั้งหมดทุกๆคนที่มีความเข้มแข็งที่มีความรักสามัคคีกัน จนเกิดกลุ่มที่เข้มแข็งมากๆเลยตอนนี้ขอบคุณมากค่ะ